สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวน้ำบ้านนาพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ ควันพี่น้อง ควันหยัง ควันเตา อีแม่เพิ่นจูดเตา เตาถ่านน่ะ ถมเตาถ่าน ไว้ดังยามนั่นแหละ ยามฝน บางเทื่อเฮาก็บ่ได้เฮ็ด เพราะว่ายากนำการดำไฮ่ดำนา มื้อนี้บ่าวดาวเพิ่นมาหดสวน สวนผักของเฮา
สบายดีพี่น้อง
แดดส่องพี่น้องเอ้ย มาข้างนี้ก่อนเด้อ แดดส่องแฮง บ่าวดาวหดสวน
สบายดีพี่น้อง หดสวนคือเก่า
เก่าคือเดิม หดสวนยามแลงพี่น้อง ผักก็เริ่มเขียวงาม เฮาปลูกมื้อนั้นพี่น้อง สิเว้าให้ฟัง คิดว่ามันบ่ออก สุดท้ายมันออกเบิดแล้ว อันนี้คือเบี้ยบักแตงเฮา เบี้ยบักแตง อันนี้แหละเบี้ยบักแตง ปาโถ แต่ว่าบ่แม่นบักแตงอันนั้นเด้ บักแตงใหญ่ หน่วยดำๆ หั้นเด้ แล้วก็เฮาก็ปลูกผักอันนี้อีกเด้ ผักชี อันนี้ผักชี เริ่มเป็นแล้ว เริ่มออกงอกแล้ว กำลังเริ่มออกงอก แตกหน่อ นี่ผักหอมป้อม หรือว่าผักชีไทยแหละ กำลังเริ่มตั้งหน่อ โอ้ย บักถั่วเฮาเก็บไปกินบักหลายนี่ก็ยังเหลืออยู่ พอได้ตำ เฮาก็ปลูกบ่ได้หลายดอก ปลูกเฉพาะกินในครัวเรือนเฮานั่นแหละ
ก็บ่ได้ฉีดอีกจังบ่ได้
แม่น แล้วก็กรอบ แล้วก็หวานอีก บ่ได้นะ บ่ได้มีสารเคมี ปลอดสารเคมี ป๊าด นี่คือในผักกาด ในผักกาดของเฮา หวาน ป๊าด เบิ่งความมันแตกดู ผู้ โพดโพแท้นี่นะ แตกหน่อ ป๊าด ถ้าหว่านนาขนาดนี้ติ แต่บักหุ่งคิดว่ามันบ่ติดพี่น้อง มันก็เริ่มเอาใบเก่ามันออกก่อน ง่ายต้นบักหุ่ง ป๊าด ผักกาด เริ่มใหญ่เลย ลวกกินกับอันน่ะ ป่นจิหล่อคือสิแซ่บเนาะ มันๆ
บักหุ่งก็บ่ได้ไปปลูกเนาะ
ขยายปลูกมันก็ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาลกอันนี้บ่ หรือว่ามื้ออื่น ลกอัน ลกหัวบัว
มันได้แล้วกัน
เพราะว่าก็ได้แหละ เพราะว่าต้นบักพริกพี่น้อง ปลูกอยู่คันน้องแหละ มันอันน่ะ ไก่เข้าไปสับกินจนอยากเบิด ก็สิได้กิน ได้กินบ่อนนี่แหละ ต้นมะม่วงกะซ้อเฮาก็บ่ทันได้เป็นฮอดหมากซ้ำ ปีนี้ยังดอกม่วงคือเป็นสาแท้วะ แต่เก่านะเป็นเลย กำลังเริ่มเนาะ หดสวน เพิ่นไปถอยทรงผมมาใหม่แต่เมื่อวานนี่ ห้อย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 หัวหน้าเฮ็ดหยัง <laughs> แห้งก็เฮ็ดใส่
รถพักกันเลย
หดผักสวนครัว
โอ้โหมันสูงเด้อไปส่ง
ดอกดาวเรืองเขากำลังสิเป็นโอ้ย มันเป็นเหนียวเนาะ สวยงามเลย เพิ่มสีสันคือว่ามันมีสองสีเลย มันมีสีเหลืองอ่อนกับสีเหลืองแบบเข้มๆนะ ดอกดาวเรือง เดี๋ยวถามมันว่าเป็นดอกแล้วเขาก็สิไปไว้ว่านหน้าบ้านเนาะ เอาดอกดาวเรืองไปว่านก็ได้ ถั่ว สุดๆไปเลย ความยาวของมัน ยังบ่ทันได้ยาวอันนี้มันอยากอันน่ะชุดหรือบ่จักอันนี้หรือว่าบ่แดงไผ่เห็ดมันแล้วมันอยากอันน่ะ ปลาพี่น้องกรอบกรอบหลายคนก็ว่าเห็ดน้ำยาปลากระป๋องให้กินหน่อยเด้อโว้ยอีก2-3มื้อพี่น้องจัดไป ตามคำขอ เดี๋ยวสิเห็ด ครัวเฮากำลังงามเลยจำเป็นต้อง โอ้ยกรอบเลย เอามาเลยคิดอยากก็ได้บัด <laughs> บ่แม่นพี่น้องอยากตัวเดียวเฮาก็อยากนำ พดชุ่มๆนี่เด้อท่านี้มันน่ะนะ
แตกเลยดิ
จะหดหน่อยพดมันอยากกันบ่อยากแตกปานใด
มันออกแล้วบ่พัก
เริ่มออกแล้ว
ต้องมันนั่นออกแล้ว
แม่นมักซิดาเฮาก็เริ่มเป็นหมากหน่อยเลยได้เต็มต้นอยู่
หมากใหญ่จะไปกิน
มันกินแต่ละหมากที่น้อยเก็บบ่หันเด้
บ่หมากใหญ่ๆนี่นี่นะ
กูไม่กิน
โอ้
เออยันว่าคน
เอาว่าคนอื่นหลักกิน
<laughs>
เอาขึ้นไปมือหนาวขึ้นไปยิกเบิ้งกันเนี่ย
เออ เจ้าน่ะไปยิกเบิ่ง มือสองมาได้สาหาเบิ่ง
บ่เห็นมัน
บ่เห็น
ใครมาหลักกินเนาะ
<laughs> จักไผมาลักกินบ่ ไก่ก็ขึ้นเที่ยงพี่น้องเอ้ยแต่แม่นั่งอยู่ ห่มต้นชิดาต้นชิดานี่ก็เป็นห่มเฉยมันอยากเป็นเพียบ่
เออ
โพสใช่แม่สงกรานต์แล้วบ่
โหดแล้วหัวโพนนะ พักเติมนะปิดบ่
ยัง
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 โพสชุ่มๆเนี่ย
พักกันนะก็หดเด้อพักแป้นนะ อ้ามันอันนั้นมัน
เป็นพี่น้อง ดอกละเรื่องกับลาย <laughs> แต่ไปขยายผัดบงงามได้ ต้นดอกดาวเรืองไม่ใช่ต้นดอกดาวเรือง เต็มเลย อันนี้พักกันกองกินกับแกงหน่อไม้จักมือพี่น้องหรือว่ามืออื่น จัดไป คิดอยากมาหลายมือแล้วบ่ได้ว่า บาอีกก่อน <laughs> ก็เลยตามใจ ป้าอยากกินหมากยาวๆอ่ะเด้ เด็ดเอามากินก็ได้
ดินนะ
ไปเด็ด
โลสิว่า
เออ เดี๋ยวไปพุ่นเจ้าน่ะ เออ
แต่ผักบุ้งก็เริ่มงามแล้วเด้
แม่น ผักอิหยัง อันนี้ผักกาด อันนี้เฮาก็ไว้ปลูกปีหน้าได้อีกได้นี่ เพราะว่ามันเป็นหมากแหละพี่น้องเอ้ย
ได้มันพอแล้วเอาไปปลูกก็ได้
แม่น บ่ต้องซื้อเขา เพราะว่าเฮามี อันนี้ผักกาดซ้อมนี่ก็เริ่มสิเป็นหมากแล้วบ่ มันเป็นอยู่บ่หมากมันน่ะ
เป็นคือกันนั่นแหละ ตัวบงน่ะ
เฮาอยากบักถั่วอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันหวานกรอบดี เฮาสิมากินนะถั่ว ป้า ความยาวของมัน พูด รดผักสวนครัว เจ้าฉีดยาอยู่นี่
บ่นะ ฉีดแต่เมื่อวาน ฉีดคมๆ นี่คือมันจะเบิดกันนะ
ไปเบิ่งคันหนองพี่น้อง เบิ่งควันเตาอีแม่ก็มาลงเมื่อวานนี่ เอาไม้ใส่นะ อยู่เถียงนาน้อยของเฮากับบ่าวลาว หลายคนก็แนะนำเข้ามาว่าบ่ให้เว้าเถียงนาบ่าวลาว โดยขอบคุณคำแนะนำเนาะ นำกันเบิดนั่นแหละ เพราะว่าได้อยู่เป็นของเฮานำ เป็นของบ่าวลาวนำนั่นแหละ อ้าว ต้นซาหาย อันนี้ไผเอาไปกินนี่แม่ ซานี่คือเหี่ยไปเบิดเลย กรอบ กินบักถั่วพี่น้องเอ้ย เลาะสวนทางใน เตาเพิ่นถมไว้เมื่อวานน่ะ น้ำหนองเฮาก็เริ่มอยากบกลงแหละ เพราะว่าหยัง เพราะว่าฝนบ่ตก ตกมื้อเช้านี่ก็ตกอยู่ แต่ว่าตกบ่แฮง กินบักถั่วไปนำเด้อพี่น้อง กรอบกรอบ ต้นบักหุ่งแต่มันก็บ่งามมึงนะ หลายคนก็คือว่าบ่ปลูกบักหุ่ง ปลูกอยู่แต่มันบ่ค่อยงาม จักมันเป็นหยัง เป็นนำดิน นี่แหละดินบ่งาม กรอบดีขนาดบักถั่วอันนี้หวานหวาน แล้วก็อันนี้คืออันนี้นะ บ่ได้กินแล้วบวบนะ นะ เบิ่งแหน่ ปลูกอยู่ค่ะ เอามาปลูกต้นบักพริกแล้วไก่คือมาซะเบิด ไก่มาเด็ดยอดมันเบิด ต้นมะเขือก็เริ่มอันนั้นได้นะ เริ่มมีใบขึ้นมา ตะกี้นะมันติดเพลี้ยแหละ พอฝนตกหรือว่าเฮาหดน้ำมันแล้วก็เริ่มขึ้นมาอีกเลย พอได้เก็บเนียนอยู่ นั่นใส่กบใส่ปลา มีแต่หัวสิงไคเทพอยู่ที่อยู่นี่นะ แต่ก็มีมันต้น มันต้นน่ะบ่ค่อยเป็นหัว ก็เลยบ่ได้ค่อยค้นมัน สิเป็นต้นกล้วย ต้นกล้วยเฮาก็หลายอยู่เด้ มีบ่อนน่ะจุ่มหนึ่ง แล้วก็บ่อนนี่ บ่อนนี่บ่อนหนึ่ง แล้วก็ผู้ บ่อนนี่บ่อนหนึ่ง แล้วก็ผู้ ทางบ่อนบ่ดาวโฮสวน ผู้เห็นบ่ ผาแยงเขียวๆ พี่น้อง ผาแยงเขียวๆ พู้น แล้วก็มีบ่อนหลังห้องน้ำก็มีอีกสวนหนึ่ง นี่แหละ หลายคนว่ามักกินกล้วย คือแบบว่าบ่ซื้อ บ่ปลูกกล้วยหลาย เฮาก็ปลูกหลายอยู่ พอได้กิน มันกำลังเป็นหมากอีกเด้ กล้วยตีบเนาะ ต้นบักพริกที่เฮาปลูกกับน้องเนยน้องดีบ ควันเตาอีแม่เริ่มอยากเบิดแล้วได้บัดนี้ เริ่มออกสีฟ้าๆ หัวสิงไคเทพ หลายคนว่าหญ้าอิหยังอันนี้นะ มันเป็นหัวสิงไคเทพ โอ้ เตาเฒ่าแม่พี่น้อง เตาถ่าน เตาถ่าน อันนี้คือเตาของเรา เอามาอันใส่มื้อวานนี้กับบ่าวดาว แล้วก็อีแม่ซอยกันสามคน แต่บ่ได้อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมดอก เอาฟืนยัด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 ใส่ในเตานี่ พอแล้วแล้วก็โอบขี้ดิน โอบแล้วแล้วก็มาจูดมื้อเช้า อีแม่หาก็จูดได้นี่ แต่ว่ามันสิเบิดแหละ เพราะว่ามันเป็นไม้ตาย ไม้ตายแล้วมันติดง่าย แล้วก็แนวไรห้องอะ ติดง่ายแล้วก็ดับง่าย ดับเตาเด้อ มันสุดง่าย ต้นมะเขือ นี่ต้นอ้อยนำแล้วนี่ ปลูกต้นอ้อยไว้นำ เลาะคันหนอง ป้าดเด้ เริ่มเป็นปีเลย ปีหลายได้ปีนี้ กำลังเริ่มงามเนี่ย งามเลย ต้นมะเขือเฮาก็ออกใบเขียวๆ เลยเด้ อยากสั่นๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำหลายๆ มาเบิ่งกอไผ่เพิ่นบัดนี้ อันนี้คือกอไผ่บ่าวดาว เพิ่นปลูกเอง เป็นของเพิ่นเลย <laughs> ของกอไผ่ข่อยได้นี่เพิ่นว่า เริ่มมันโค้งยาวๆ เลยได้ เพิ่นปลูกเองเพิ่นอันนี้นะ งัวละแบ้ลักกินของเพิ่นมื้อน่ะ เพิ่นหายคือว่า เขียวงามขนาด ใบหูเสือ แล้วก็มีผักบุ้งเด้ ข้างในคันหนองนี่ มีผักบุ้งอีก ปลูกผักบุ้งไว้กินกับแกงหน่อไม้เนาะ ผัดผักบุ้งไฟแดงก็แซ่บคือกัน กอข่าเนาะ อันนี้สิเป็นข่า เอามาแต่บ้านใหม่พู้นแหละ สองกอ เบิดบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็สิมีต้นยอดกล้วย อันนี้สิเป็นยอดอ้อย ต้นอ้อย กล้วยไปพุ่น กล้วยได้ใส่พี่น้องเบิ่ง อันนี้สิเป็นงิ้ว ดอกงิ้ว เป็นพวงงามงาม อันนี้คือดอกงิ้วของเฮา แล้วก็อันนี้คือปีกล้วย เบิ่งเด้อ ถ่ายมุมใกล้เบิ่งกันเด้อ แจ้งบ่ อู้ คือแจ้งคักแท้ กล้วยสองเครือนี่อยู่ในนี่กัน เงาเดียวกัน พวกพ่อดาวเพิ่นอยู่เตียง โอเคพี่น้อง ลาแล้ว ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ชมสวน ลาเด้อพี่น้อง สบายดีกับบรรยากาศ โอ้ย เย็นสบายอยู่เถียงไฮ่เถียงนา เงียบสงัดเนาะ ไร้ผู้คนบ่ <laughs> มีอยู่พี่น้องเอ้ย นางแม่มคำพองอะไรอยู่เถียงนา คันหนอง แต่ว่าปลาน่ะตึกอยู่ ตึกหักยาก เพราะว่าน้ำมันยังหลายอยู่ ตึกลำบาก เป็นอะไร เริ่มมันอยากอันหน่อยลงหน่อยลงเลยฮะวะ ลาเลยเด้อพี่น้อง สบายดี